មានថ្ងៃត្រឡប់
ចា
នឹកពុកខ្លាំងអត់
នឹក
បើសិនជាជួបគាត់នៅឥឡូវនេះចង់ធ្វើអីជាមួយគាត់
នឹកគាត់អោបគាត់
ចេញមកបុណ្យនេះមកប៉ុន្មាននាក់ដែរ
មកមួយយាយ
មកជាមួយយាយ
ចា
ចុះបងប្អូនពីរនាក់ទៀត
នៅផ្ទះមួយម៉ែមើលម៉ែម៉ែគាត់ឈឺ
អូអ្នកអ្នកអ្នកម្ដាយគាត់ឈឺគេដែរ
ក្រពះពោះវៀនគាត់មកអត់រួច
ឈឺទៀតហើយឪពុកបានលាទៅទៀតក្នុងជីវភាពគ្រួសារពិបាកខ្លាំងទេអូន
ពិបាក
ពិបាកយ៉ាងម៉េចដែរ
ជំពាក់គេ
មានពាក្យចង់និយាយនោះគឺចង់និយាយថាគឺនឹកគាត់ខ្លាំងណាស់
សូមកលេច
សូម
โอ้โห ทุกคนชาวเขมรรู้ความจริงน้ำตา แทบเป็นสายเลือดทุกคนเมื่อรู้ว่าทหารในสนามรบของฝั่งบ้านตัวเองทุกคนตุยไปเป็นหมื่นเป็นพันรายทุกคน เมื่อก่อนเนาะทางประเทศไทยออกสื่อออกข่าวไม่ยอมเชื่อทุกคน โดนผู้นำปกปิดเนาะปกปิดเป็นเวลาเนิ่นนานทุกคนพอรู้ความจริงถึงกับจุกอกเนาะพี่น้อง นี่แหละทุกคนคือเป็นอ่าทางอ่าชาวบ้านของกัมพูชาทุกคนที่ได้รู้ความจริงว่าทางฝ่ายบ้านของตัวเองเนาะทหารผู้กล้าของประเทศนั้นทุกคนได้ตุยไปหลายร้อยชีวิตทำให้เนาะทางอ่าเขมรทุกคนตาสว่างทุกคนทำให้รู้ความจริงเนาะพี่น้อง มาดูมาชมคลิปวิดีโอด้วยกันว่าจะเป็นยังไงเนาะพี่น้อง สบายดีสบายดีพี่พี เอฟ ซี ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนำเด้อจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเนาะพี่น้อง ซึ่งมื้อนี้น้องรัฐจะพาพี่พี เอฟ ซี มาดูมาชมเนาะพี่น้องชาวเขมรรู้ความจริงหลังจากเนาะที่ทหารผู้กล้าของประเทศเขาทุกคนได้ตุยไปหลายหมื่นหลายพันชีวิตเลยทุกคนทำให้เนาะชาวเขมรได้ตาสว่างทุกคนพอรู้ความจริงถึงกับจุกอกทุกคนน้ำตานอง ไหลเป็นสายเลือดเลยทุกคนอ่าในเมื่อก่อนเนาะโดนทางผู้นำเนาะหลอกหรือว่าปกปิดความจริง พอความจริงเปิดเผยทุกคนโอ้โห บอกได้เลยว่าชาวโลกเนาะหรือว่าคนในประเทศนั้นถึงกับช็อกเลยทุกคน เพราะอะไรเพราะว่าทหารหรือว่าญาติพี่น้องของเขานั้นได้ตุยไปในสนามรบเยอะแยะแต่ทางทางการยังปกปิดทุกคนพอรู้ความจริง โอ้โห บอกได้เลยว่า ชาวเขมรจะจดจำเนาะไปตลอดชีวิตเลยทุกคน ซึ่งคลิปวิดีโอจะเป็นยังไงเนาะมารับชมคลิปด้วยกัน
អត់មានថ្ងៃត្រឡប់
ចា
នឹកពុកខ្លាំងអត់
នឹក
បើសិនជាជួបគាត់នៅឥឡូវនេះចង់ធ្វើអីជាមួយគាត់
នឹកគាត់អោបគាត់
ចេញមកបុណ្យនេះមកប៉ុន្មាននាក់ដែរ
មកមួយយាយ
មកជាមួយយាយ
ចា
ចុះបងប្អូនពីរនាក់ទៀត
នៅផ្ទះមួយម៉ែមើលម៉ែម៉ែគាត់ឈឺ
អូអ្នកអ្នកអ្នកម្ដាយគាត់ឈឺគេដែរ
ក្រពះពោះវៀនគាត់មកអត់រួច
ឈឺទៀតហើយឪពុកបានលាទៅទៀតក្នុងជីវភាពគ្រួសារពិបាកខ្លាំងទេអូន
ពិបាក
ពិបាកយ៉ាងម៉េចដែរ
ជំពាក់គេ
មានពាក្យចង់និយាយហ្នឹងគឺចង់និយាយថាគឺនឹក
โหทุกคนเห็นแล้วก็สงสารเขาอยู่นะเนาะพี่น้อง ที่โดนเนาะปิดบังมาเนิ่นนานทุกคนพอรู้ความจริงว่าทางฝ่ายบ้านตัวเองเนาะตุยไปเยอะมากทุกคน ซึ่งเป็นทหารผู้กล้าหรือว่าอ่าคนในครอบครัวเขานั่นแหละทุกคน ในเมื่อก่อนเนาะไม่ยอมเชื่อว่าอ่าประเทศไทยนี่เขาลงสื่อข่าว เป็นข่าวที่จริงๆเนาะทางฝ่ายเขาก็ตุยไปเยอะจริงๆ แต่ไม่ยอมเชื่อเนาะหลับหูหลับตาทุกคนเชื่อผู้นำทางประเทศตัวเองเนาะสุดท้ายแล้ว ความจริงเปิดเผย ความลับแตกทุกคนเมื่อรู้ว่าทางฝ่ายบ้านเขาหรือว่าทหารผู้กล้าทางฝั่งฝ่ายตรงข้ามนะทุกคนตุยไปเป็นหมื่นเป็นแสนรายทุกคน พอรู้ความจริงทุกคนถึงกับรับไม่ได้เนาะร้องห่มร้องไห้ทุกคนไว้อาลัยเนาะทหารผู้กล้า รวมไปถึงญาติพี่น้องของอ่านักรบเนาะนักรบในสนามรบของกัมพูชาพี่น้อง นี่แหละทุกคนสิ่งที่อ่าสิ่งที่เป็นความจริงแต่เขาไม่ยอมรับเนาะพอรู้ความจริงเป็นไงล่ะพี่น้อง ถึงกับจุกอกเลยทุกคนไปไม่เป็นเนาะบางคนก็ร้องห่มร้องไห้น้ำตาแทบเป็นสายเลือดเนาะพี่น้อง เมื่อรู้ว่าอ่าคนที่รักหรือว่าคนในอ่าคนในประชาชนของประเทศตัวเองเนาะตุยไปแบบเป็นหมื่นเป็นแสน ในเมื่อก่อนนี่ก็ไม่ยอมเชื่อว่าคนที่ตุยไปทหารที่ตุยไปนี่ก็เป็นทหารฝั่งไทยเนาะอ่าตุยไปเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นทหารฝั่งไทย แต่ที่จริงแล้ว เป็นคนของบ้านตัวเอง ยังไม่รู้ตัวอีกทุกคนยออ่ายอมหลับหูหลับตาเชื่อผู้นำเนาะผู้นำบอกว่ายังไงก็เชื่ออย่างนั้นทุกคนนี่แหละเนาะสิ่งที่คำอ่าสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามเนาะปกปิดมาเนิ่นนาน คือประเทศไทยเนี่ยเขามีอะไรเขาจะออกสื่อออนไลน์ต่างๆ แบบเป็นข่าวที่แท้จริง และเป็นที่น่าเชื่อถือได้ทุกคน เห็นแบบนี้แล้วก็สงสารเขาอยู่นะแต่ เขาก็ในเมื่อก่อนเขาก็ไม่ยอมรับความจริง พอรู้ความจริงเป็นไงล่ะทุกคน ร้องห่มร้องไห้เนาะไว้อาลัยทุกคนบางคนก็ไปทำบุญเนาะทำบุญให้กับอ่าคนที่สูญหายไปคนที่อ่าอ่าตุยไปในสนามรบแหละทุกคนแบบอ่าหายไปแบบไร้ร่องรอยเนาะพอจบเนาะจบสงครามแล้วยังไม่เห็นกลับมา บางคนก็อ่าทางผู้นำเขาก็ยังอ่าหลอกว่าเออยังอ่าทางประเทศเขานี่ไม่มีคนตุยคนตุยแค่อ่าสิบ สิบเอ็ด สิบสองคนเนาะที่จริงแล้วเขาปกปิด ปกปิดว่าอ่าทางทหารเขานี่ตุยเยอะ เพราะว่าอะไรเพราะว่าอ่าไม่ไม่ไม่มีเงินนั่นแหละทุกคนไม่มีเงินที่จะอ่าให้ค่าเสียหาย เพราะว่าถ้าจะให้มันก็เยอะจริงๆเนาะเป็นหมื่นเป็นพันคนทุกคนนี่แหละเนาะเห็นอ่าทางชาวกัมพูชารู้ความจริงก็สงสารเขานะทุกคนสงสารจริงๆ ที่ต้องเสียเนาะเสียคนที่รักไปเสียทหารผู้กล้าไปเนาะพี่น้องโดยที่ไม่รู้โดยที่ไม่รับรู้เลยว่าอ่าคนนั้นๆสูญหายไปยังไงเนาะบางคนก็ไม่ได้รับศพของญาติพี่น้องเลยเนาะที่แบบไร้ญาติพี่น้อง ตุยแบบทิ้งขว้าง ตุยแบบไม่มีแบบไม่มีความหมายเลยทุกคน คือเห็นแล้วแบบโอ้โห สงสารจริงๆ เอาแล้วเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็พาพี่พี่ เอฟ ซี เนาะมาดูมาชมคลิปวิดีโอของอ่าชาวเขมรทุกคนพอรู้ความจริงเนาะอ่าทางทหารกัมพูชาเนาะตุยในสนามรบเป็นหมื่นเป็นแสนคนสำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอบคุณขอบใจพ่อแม่พี่น้องเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปน้องรัฐเนาะฝากพี่พี่ เอฟ ซี กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน